ไม่ ไม่เห็นนะคะ
มันยังไม่ชัด
สงสัยจะไม่ชัด
อ่ะ มันมีวิธีหนึ่งก็คือว่าอาโยมลองฝึกตอนนี้เลยก็คือ โยมหลับตาลง ขยับ ขา เออแล้วก็ขยับแขน แล้วก็โยกกายนิดนึง เอออย่างนี้ได้หมดเลยตอนนี้ น่าจะได้เนาะ ในความรู้สึกเนี่ยมันมารู้สึกทั้งตัวไหม
ไม่ทั้งตัวก็ตามที่พระอาจารย์บอกให้ทำอะไรก็ได้ตรงนั้น
เหรอ เออยังไม่ชัดเนาะยังไม่ชัดไม่เป็นไรไม่เป็นไรแค่ไหนแค่ไหนก่อน แต่ทำไมถ้านอนเราทำไมเราเรารู้สึกว่ามัน มันไปทั้งตัวพร้อมกันนะ
อาจจะเป็นเพราะว่าการสัมผัสมากกว่าพระอาจารย์
อืมอืมอืม
เป็นการสัมผัสมากกว่า
เกินก่อน เดี๋ยวเดี๋ยว เขาไปได้เดี๋ยว เดี๋ยวเขารับรู้ได้ทั้งเนื้อทั้งตัวเลย ไม่ยาก ยืนเดินนั่ง นอน ร่างกายใหญ่นี่ได้ทั้งหมดเลย แต่ตอนแรกๆก็เป็นไปได้ว่ามันจะได้ส่วนใดส่วนหนึ่งเท่าที่เป็นไปได้ก่อนเนาะ
ค่ะ
แต่นั่งเนี่ยรู้ใช่ไหม ไม่ใช่รู้แค่ลมหายใจ
รู้อาการนั่งว่าเรานั่งไงอาขาไหนทับอะไรอย่างเงี้ยคือมีความรู้สึกอยู่
ใช่ใช่ อ่าอ่า
แต่แขนข้างไหนทับข้างไหนอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกตรงนั้น เพราะว่า มันจะมีอะไรที่เราสัมผัสแล้วมีอุ่นๆหรือว่าต
อืมอืม
ึงๆอยู่ในสิ่งที่เราสัมผัสตรงนั้น
เชิญก่อนนั่นแหละนั่นแหละ ใช้ได้เลยอย่างนั้นก็ใช้ได้เลย
ค่ะ
ทีนี้ต่อไปเราไปอยู่ที่ห้องเรา เหมือนความรู้สึกนี่มัน อยู่อย่างเงี้ยเรื่อยๆแต่ไม่ใช่ไปบังคับมันนะแต่มัน
ค่ะ
มันคุ้นเคยอ่ะ
ค่ะ
เอาลองยืนขึ้น เออขยับแขนขยับขาใช่ไหมเห็นไหม
ค่ะ
พอขยับแขนขยับขา มันมันรับรู้ได้ทั้งตัวไหม เป็นยังไง
พอได้อะค่ะ
เดินก่อน
ได้แต่ไม่แน่ใจก็คือรู้ว่ามีน้ำหนัก
อ่า เออเออ
ทิ้งลงมาข้างล่าง
ใช่ใช่ใช่
ลักษณะดิ่งดิ่งลงมาสัมผัสกับพื้น
ใช่ใช่เดี๋ยวถ้างั้นถ้างั้นหลับตา หลับตานิดนึง ความรู้สึกผ่อนคลายสบายสบาย ตั้งแต่ เท้าจนถึงศีรษะเนี่ยรู้สึกได้ไหม รู้สึกว่ามีอยู่
มีอยู่อะ
อ่าร่างกายนี้มีอยู่ เอาลอง ขยับตัวขยับขาสิ เคลื่อนตัวไปหน่อยเออนั่นน่ะ อันนี้ได้ใช่ไหมความรู้สึกนั้นมีอยู่
รู้สึกมีอยู่ค่ะว่ายังมีขาที่เคลื่อนอยู่
ใช่ใช่ แล้วก็ ลองขยับคอสิ อ้าวมีคอ <laughs> มี มีตัวอยู่
มีคออยู่ค่ะ
<laughs> เดินก่อน อ่าทีนี้เราไม่ได้มอง เอ่อด้วยสายตา แต่รับรู้ได้ด้วยความรู้สึก เชิญก่อน
ค่ะ
เอาลอง อ่าใช้ ยกมือขึ้นมาวางบนโต๊ะสิ เออนั่นน่ะ รู้สึกใช่ไหมว่าเอามี
มีมือขยับขึ้นมา
ใช่ใช่
ด้วยเราก็สัมผัส
สัมผัสอยู่
ค่ะ
แล้วร่างกายที่ยืนอยู่ล่ะ
ยังอยู่ก็ยังมีน้ำหนัก
ยังมีน้ำหนักอยู่
น้ำหนักที่ลงกับพื้น
ใช่ใช่ ใช่แล้วโยม อ่ะทีนี้ลืมตา
ค่ะ
ลองเดินไป <laughs> เอ่อน้ำหนักนั่นแหละน้ำหนักที่มีอยู่นั่นแหละโยม
น้ำหนักที่เหยียบลงกับพื้น
ที่ไหวไหวไปทั้งตัว
ร่างกายที่เคลื่อนไป
ใช่ใช่
ซ้ายขวา
ใช่ใช่ ส่วนบนเขาก็เคลื่อนไปด้วยแหละ เดินไป ใช่ไหม <laughs> ให้ให้เขาคุ้นเคยกับร่างกายตรงนี้ไปด้วย
คือเราเห็นเห็นว่ามีการเคลื่อนไหวแต่ไม่ได้รู้ว่าอะไรไหวอย่างนี้หรือเปล่าคะ หรือว่าต้องรู้ว่าเป็นขาหรือเป็นอะไรอันนั้นมันจะโยมคิดว่าถ้าเรารู้ว่ามันจะเป็นการกำหนดหรือเปล่าคะว่าอันนี้ขาเดินหรืออะไร
เอ่อ เอ่อเอาแค่รู้สึก
เอาแค่รู้สึก
ใช่ใช่เอาแค่รู้สึกมันจะเบาหวิวเลย เหมือนมีน้ำหนักอยู่อย่างที่โยมว่าแหละ ความรู้สึกเขารับรู้อยู่ <laughs> เออน่าจะเสริมตรงนี้แหละ คราวนี้แหละนะ
ค่ะ
โยมโยมน่าจะเสริมตรงนี้แหละ
สงสัยคำว่าน้ำหนักคือยังไง
<laughs>
น้ำหนักก็คือ อะไรที่มัน มีความ มีน้ำหนักอะไรที่มันดิ่งลงอยู่อะค่ะที่เหมือนกับอย่างเงี้ยเหมือนกับ
มันหนักในส่วนไหนของร่างกายไหม หรือหนักอยู่ที่ข้างใจใจ
หนักอยู่ที่ร่างกายค่ะเหมือนกับเรา
ร่างกายส่วนไหน
ถ้าสมมติเราเดินอย่างเงี้ยเราก็มีน้ำหนักอยู่ที่เท้าเหมือนกับเท้าเราก็หนักหนักน้ำหนักมันจะดิ่งลงที่เท้า
แล้วแล้วต่างอะไรกับที่เราเดินปกติธรรมดายืนเดินนั่งนอนธรรมดาแล้วไม่มีน้ำหนัก
ยืนถ้าเราเดินปกติเราก็จะไม่เห็นตรงนี้เพราะว่าเรา เรามัวแต่จะมุ่งไปที่ไหนเราก็จะไม่ได้มองที่เท้า
มัน ไม่อยากจะรู้ว่าไอ้ไอ้น้ำหนักตัวเนี้ยมันเกิดจากอะไร น้ำหนักตัวเนี้ยเกิดจากอะไร แต่อย่างเราไม่ปฏิบัติเราไม่คิดปฏิบัติเราก็ยืนเดินนั่งนอนมันมีไหมน้ำหนักความรู้สึกแบบนี้มีไหม
ถ้าไม่ได้ปฏิบัติ ก็ก็มีในในบางครั้งอะค่ะบางครั้งก็ไม่ไม่ได้เห็นชัด ถ้าสมมติเรารีบๆอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะไม่ค่อยเห็นน้ำหนักตรงนี้แต่ถ้าเราเดินไปปกติแล้วก็ ก็จะเห็นก็จะเห็นได้บ้าง
น้ำหนักตรงนี้มันเกี่ยวกับชัดไม่ชัดอะไรหรือเปล่า ไม่มีใช่ไหม
ไม่ไม่มี
เพียงแต่ว่าเช่นยืนอยู่มันก็น้ำหนักส่วนล่างส่วนล่าง
ก็
ช่วงส่วนล่างลงไปใช่ไหมหรือ
ก็จะจะรู้สึกว่า
หรือทั้งตัว
จะรู้สึกว่าขาสัมผัสกับพื้นแล้วก็มีน้ำหนักอยู่ตรงนี้ตรงที่ขา
และส่วนบนขึ้นมามีน้ำหนักอะไรไหม
ก็เหมือนกับน้ำหนักมันจะถ่ายลงไป
อืม
จะแบบขาถ่ายถ่ายจากตัวลงไปที่เท้าแล้วก็สัมผัสกับพื้นลักษณะอย่างนั้น
ถ้าในกรณีนั่งนั่งมันมี น้ำหนักตรงไหนไหม
ก็เวลาเรานั่งก็ ก็จะได้ท่าที่เราสัมผัสกับที่เรานั่งอะค่ะ
อืมแล้วถ้าเวลานอน
ถ้าเรานอนนอนปกติก็จะได้ที่ร่างกายเราสัมผัส
หมายถึงร่างกายที่สัมผัสกับพื้นแล้วก็รู้สึกหนักตรงนั้นใช่ไหม
ใช่ค่ะจะมีน้ำหนักที่เราเราจะรู้ว่ามันจะเป็นมีน้ำหนักในการที่สัมผัส
และในอีกกรณีหนึ่งถ้าเรานอนแบบพักผ่อนแล้วไม่มีน้ำหนักไม่มีความรู้สึกแบบนี้มีไหม แบบนอนพักผ่อนสบายๆเบาๆไม่มีน้ำหนักอะไรตรงนี้เคยเห็นไหม
ไม่ อันนั้นก็ต้องไปอยู่กับลมหายใจก็จะไม่เห็นน้ำหนัก ถ้าเรานอนแล้วเราเหมือนกับไปอยู่กับลมหายใจ ก็จะไม่เห็นน้ำหนักลม
มาที่ถามนี่อยากจะให้รู้ว่ามันเกิดจากเหตุอะไร
เออเดี๋ยวผมขอโอกาสเสริม
ลองลอง
คำว่าน้ำหนักตัวนี้ก็คือ เจ้าดินน้ำลมไฟนะอาจารย์มันเป็น มันไปรวมๆกันนะเป็นรูปอะ ลักษณะรูปทีนี้พอความรู้สึกก็ไปสัมผัสใช่ไหม คนจะสื่อมาในลักษณะนี้ว่าเขาก็รู้สึกแบบนี้ เอ่อคือถ้าเป็นนามเนี่ยมันไม่มีอย่างนี้ใช่ไหม มันไม่มีตัวตนแบบนี้มันไม่มีรูปร่าง แต่ถ้าเป็นรูปเนี่ย มันคืออย่างนี้ <laughs> เช่นรู้สึกอยู่กับรูป รู้สึกว่ากำลังนั่งอยู่
ค่ะ
มันก็จะมี
ก็
เขาจะรับรู้อย่างนี้ได้
ที่โยมเรียนมาก็คือมหาภูตรูปสี่
อ่า
ใช่ไหมคะพี่
เชิญก่อน พอความรู้สึกไปรับรู้ มันก็จะรู้สึกว่า คนจะสื่อมาอย่างนี้ว่าเออมันมันเหมือนมีน้ำหนัก คือสัมผัสได้อะ มันไม่ใช่ว่าง มันไม่ใช่ว่างไม่มีอะไรมันมี <laughs> มันมีอยู่ รูปเนี่ยมันมีของมันอยู่ ทำนองนั้น
แล้วทีนี้ถามต่อว่าเวลามารู้ลมหายใจอ่ะ
ค่ะ
มันก็ไปรู้เฉพาะที่ใดที่หนึ่ง
ก็รู้เฉพาะลมหายใจ
อ่าและ
น้ำหนักตรงนั้นก็หายไป
น้ำหนักที่กายก็หายไป
ค่ะ แล้วเราจะไม่รับรู้แล้ว
แล้ว แล้วน้ำหนักที่มารู้ลมหายใจตรงนั้นมีน้ำหนักไหม
อืม ไม่มีค่ะ มันก็จะเห็นแค่สิ่งที่เข้าออกเข้าออกสัมผัสแล้วมันก็จะมีอุ่นๆนิดอะไรอย่างเงี้ย
อ่าจะเทียบเคียงให้เห็นว่าเวลาที่มารู้กาย มันก็อารมณ์หนึ่ง แต่ความรู้สึกอย่างเดียวกันนะความรู้สึกมารู้ลมหายใจนามธรรมตัวนี้ก็เหมือนกัน
ค่ะ
แต่ทำไมอารมณ์มันมีหนักมีเบาต่างกันเอาอย่างตอนนี้มารู้กายที่กำลังนั่ง
ค่ะ
รู้สึกหนักไหม
มีค่ะ
อ่าแล้วตอนนี้มารู้กายที่ลมหายใจ ลมหายใจก็เป็นกายนะ แต่ แต่ทำไมมันไม่รู้สึกหนักเหมือนกับมารู้รูปกายที่กำลังนั่งล่ะ มันเป็นความรู้สึกเหมือนกันนะเป็นนามธรรมเหมือนกันที่มารู้ต่างกันแต่ อารมณ์ที่เป็นลมหายใจที่เป็นรูปธรรมกับ กายที่เป็นรูปธรรม จะเทียบเคียงให้เห็นว่าความรู้สึกที่รู้เป็นนามธรรมเหมือนกัน ต่างกันแต่ อารมณ์ที่เป็น รูปรูปกายที่ยืนเดินนั่งนอน หรือว่าอารมณ์ ลมหายใจก็เป็นรูปธรรม
เป็นค่ะ
เป็นรูปเหมือนกัน
ค่ะ
แต่ทำไมความหนักความเบาจึงไม่เหมือนกัน
อืม
มันเกี่ยวกับตัว ที่ไปเพ่งไปมุ่งที่ใดที่หนึ่งอะไรหรือเปล่า ถึงไปเพิ่มน้ำหนักตัวนั้น
อาจจะติดเพลงที่ลมหายใจอยู่
อ่าที่เวลาไปเพ่งที่ลมหายใจทำไมไม่รู้สึกหนักอ่ะ
ก็
แต่พอมาดูกาย ทำไมรู้สึกหนักอ่ะ ลองเทียบเคียงดูนะว่าทำไมมันหนึ่งรู้สึกหนัก
แต่โยมว่าโยมยังติดสมถะอยู่อะค่ะ
หมายถึงยังไงนะ
เพราะเมื่อก่อนเคยฝึกแต่ธรรมถะมาเพิ่งจะมาที่กับพระอาจารย์คราวที่แล้วที่มาฝึกวิปัสสนาครั้งแรกอะ
ก็ก็ก็รู้แล้วแต่ว่ากายกายเหมือนกันแต่ความรู้สึกหนักเบาทำไมมันต่างกันนะ ใช่ไหมกายที่ยืนเดินนั่งนอน กับความรู้สึกที่รู้กายยืนเดินนั่งนอน เนี่ยจะเทียบเคียงให้เห็น กับลมหายใจ ที่เป็น เป็นกายเหมือนกัน แล้วก็ความรู้สึกมารู้ลมหายใจ แต่ทำไมความหนักความเบาจึงต่างกัน เกิดจาก ความรู้สึกที่ไปรู้ไปเพ่งไปอะไรหรือเปล่าหรือไปรวมอะไรตรงนั้นไหม กับที่เวลาที่เขามารู้เองเคยเห็นไหม เขามารู้ลมหายใจเองหรือมารู้กายที่ยืนเดินนั่งนอนเอง ความต่างกันมีไหมหนักเบามีไหม เคยมารู้เองบ้างไหมหรือว่าต้องตั้งใจถึงจะรู้ อันนี้เทียบเคียงให้เห็นนะว่าจะให้รู้ว่ามันเกิดจาก รูปธรรมหรือนามธรรม เกิดจากนามผู้ดูหรือเกิดจากอารมณ์สิ่งที่ถูกดู ไอ้ที่เขามารู้เองมีไหม เอาอย่างเช่นลมพัดมารู้สึกหนักไหม เย็นหรือร้อนนี่รู้ไหม
รู้ค่ะสัมผัสได้ว่าลมพัดมาเย็น
แล้ว ลมพัดมาก็กระทบกาย
ค่ะ
เย็นหรือร้อนแล้วรู้สึกหนักไหม
ไม่
อย่างเสียงที่ได้ยิน
ค่ะ
ได้ยินแล้วก็รู้สึกอะไรไหมรู้สึกรู้เรื่องรู้สึกหนักรู้สึกเก่งอะไรบ้างไหม
ไม่อะค่ะ
ไม่มีนะก็รู้เรื่องแค่นั้นนะ
ใช่อะ
เบาๆธรรมดาอย่างเงี้ยนะ
ค่ะ
ไม่ได้รู้สึกหนักเหมือนดูกายยืนเดินนั่งนอนนะ
ไม่รู้สึกค่ะ
นั่นแสดงว่ามันเกิดจากไอ้ความรู้สึกที่เราไปดูไปเพ่งตรงนั้นอยู่นะ
เราไปจ้องเพ่ง
เอออาจจะจดจ้องแล้วก็เพ่งแล้วก็มุ่งไปที่อารมณ์นั้นแรงแล้วก็มุ่งไปอะ
ที่น้ำหนัก
มีโฟกัสอยู่ที่นั้นหรือเปล่าทำให้แรงทำให้ชัดอะไรนั้นได้หรือเปล่า อันนี้เป็นกรณีศึกษานะ
ค่ะ
แล้วก็ไปเรียนรู้เองกับที่เขามารู้สึกเองนะ รู้สึกมารู้กายที่กำลังนั่งเงี้ย มารู้สึกเองโดยกับที่เรา ตั้งใจจะดูกำหนดแล้วก็มารู้สึกกายที่นั่ง ลองลองเทียบเคียงหน่อยนี่ว่ามัน มันหนักเบาต่างกันไหม
ค่ะ
อ้าวเป็นกรณีศึกษานะไปเรียนรู้เองแล้วไปเห็นยังไงเรามาเล่าให้ฟัง <laughs> อันนี้ต้องไปเห็นเองแล้วก็เล่าความรู้สึกที่เห็นอ๋อบางทีเราไม่ได้ตั้งใจเนี่ยลมพัดมาก็รู้สึกเย็นหรือร้อนก็เบาๆธรรมดา
ค่ะ สัมผัสเบาๆเย็น
เออก็ธรรมดาอย่างเงี้ยแต่พอเวลาความรู้สึกมารู้กายที่ยืนเดินนั่งนอนน่ะ ทำไมถึงหนัก ทำไมไม่เบาๆเหมือนกับกายที่กระทบเย็นหรือร้อนตรงนี้นะ หรือเสียงที่รู้สึกได้ยิน แต่ทำไมไม่เห็นมันมีหนักอะไรอ่ะนะ ลองเทียบเคียงกับอารมณ์อื่นทวารอื่นวิญญาณอื่นความรู้สึกกับอารมณ์ตรงนั้นทำไมมันต่างกัน
ค่ะ
แล้วเวลาทางใจมีไหมเช่นคิดนึกปรุงแต่งมีหนักมีเบามีไหม
ไม่มีค่ะ
อ้าวไม่มีไม่เป็นไร เพราะว่าบางคนบางที มันมีอย่างนี้เหมือนกันพอรู้ว่าไปปั๊บก็ดึงกลับมาบังคับเอาไว้ไอ้นี่ก็หนักอีกเหมือนกัน อาการน่าเป็นห่วงอีกเหมือนกันแต่ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไร